เฮ้ยดองแล้วพี่น้องโอ้สองตัวพี่น้องสองตัวสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องไปไปสู่สุกคนเนาะมื้อนี้ก็น้ำแกงท่วมบ้านพี่น้องก็มาย่างเลาะเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะเขามาตึกปลามื้อนี้กับบ้ากับเบาเล่คือเนาะย่างเลาะกันเลยโอเคพี่น้องไปย่างมึงเลยน้องแล้วก็สีไปเบิ้งตามไอ้ของเนาะว่าเขาได้ปลาลายบ่เนาะ
ว้าวเหี้ยเลยเงินพักวะ
โอ้
พักวะพัก
สิไปย่างเลาะไปเบิ้งเลยน้องยันยันมันตอดได้ไหนมันตอดน้ำเรียบร้อยไม่ต้องยานไปเอายางไปเลาะมันก่อน
เอาลงน้ำลงหน่อย
อืมสุโกยพาผู้สาวสำหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้กระดุงกระดุง
ป้าผู้สุอ๋อไม่ตกพี่น้อง
เอ็นจับทัน
โหปลากระดิ่ง
ว่าสิจับลักกับไปปิ้งกิน
เออไปไปไปสัมภาษณ์พี่น้องเบาลีไปสัมภาษณ์เดินมาเลย
เออ
ไปหาสัมภาษณ์ของนึงไปยามของเขาก่อนไหมไปเบิ่งของครับพ่อไปไปยามมึงไปเปิดเบิ่ง
อ้าปลาข้อน้อยบุมีช้ำ
โอ้ก็ได้หลายเติบพี่น้องอ๋อไปไปของอีกสามของพี่น้องเฮ้ยของนั้นมันสิดองมั้ยเนี่ยอ๋อพี่น้องของนี้ก็เขาเอาเมื่อส่งแล้วเนาะ
เออลักเอาปลาตัวนี้
โอ้ได้หลายเติบ
ว่าปลาคอ
ใช่ใช่
ได้ปลาคอ
โอ้ได้โตพี่น้อง
ตัวนึง
โอ้ตัวหนึ่งอ่าของนี้นะของนี้เด้มาเยอะของนี้ของนี้
เออข้องนี้ตั้งไหนข้องก็สิไหลไปนะพันแห้งโพด
เออ
มันมีไหล
เปิดเปิดเปิด
ปอ
โอ้เอาเอาจากกำหนึ่งเอา
ไม่ได้เห็นเลย
ไม่เห็นบ่
ฮู้
ได้อยู่ได้อยู่ได้เสยพี่น้องได้เสย
ว่าเขายก
ไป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 รอเมื่อกี้พี่น้อง
ได้ปลาโคได้
ไปไปย่าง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 ไปรอผู้ไปยามเบิ่งคู่คู่ของเลย
พ่อพ่อฮักไหน
มา มามายามคลองนี่พี่น้องวันนี้สิได้บ่
เออปลากระด้างไปเด้อ
ปลายังนี่ปลาข้อบ่
ปลาคนใหญ่บ่มีได้
คลองนี้คือสินักพี่น้อง
นักก็ ใครบ่ได้บ่ทัก
อืม
ค่ะ
บ่ได้บ่
ใครบ่ได้ก็บ่
โอ้บ่ได้พี่น้อง
ก็บ่ตะเบิ่ง
ก็ได้หลายเติมพี่น้องได้ประมาณถ้วยหนึงพี่น้องเอ้ย
บ่หลายๆเติบ ไม่นะฮัก
นี่ไม้หักไอ้เสียไหม
ไม้นี่รุดเลย ปลาไปเร็วๆนะ
เป็นตะเบิ่ง
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีหยังเจ้า มันไผดิ เดี๋ยวสิเนี่ยพาย่างไปเลาะเบิ่งฮอดแบบแคมทางเลยเนาะพี่น้องว่า
ด่าเอาไม้ฉลังเขาอัดลง
ไอ้พี่น้องไปจวดจาดเนี่ยพี่น้อง
ไปหาไปหายาพ่องเขาได้เหรอ
มื้อนี้เฮาก็สิไปยามของมึงเนาะว่ามันไผสิได้ปลาลายมื้อนี้
ว้าวฉลามไม่ได้เสียใด
โอ้พี่น้อง
โอ้เนยให้เขาเบิกฉลามเราเบิกเขาฉลาม
มันสลามบ่
ฉลาม นี่น้ำลืมพวกไม้อย่างนี้ค่ะ
น้ำท่วมเขาพี่น้องเอ้ย
เราได้แน่นำ เฮ้ยสองคนอยู่มาเลย เลาะมันยามของนะ
นี่
อยากพ่อ
ยามคลองบ่
เฮ้ยพ่อพ่อข้างหน้าสองหน่วย พ่อข้างหน้าสองหน่วยนะ นี่ไงเราเจอพ่อแล้ว
เฮ้ย มันให้ไปเจ้าของ เจ้าของเอามาบ่
กระเดะมาเลย โอ้มาบึง
โอ้ได้หลายเติบพี่น้อง ได้เสยได้เสย ไปนะพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยมากโห
โอ้เดี๋ยวสิไปยืนเบิ่งเขาตึกปลาพี่น้อง
เฮ้ยพวกนี้ได้ปะคอเด้เลย
ได้แล้วบ่
เออ
มายามของอีนี่อันนี้อีก ลองได้ปะขอ
โอ้ปะคอ
มันมืดเลยอย่าบังเลยไหม
ให้มึง
โอเคโอเค
เด็กก่อนใช่ไหม
เออได้แล้วเห็นแล้ว
ใช่แหละ เอาอยู่เอาใจเต็มห้องเลย
บอเอาใจเต็มคลองเลย
เออบ้านละเศร้าตัวแล้ว
บาละซาวอีกโอ้โห
บ้านนึงไม่เศร้า
หลายเกิน
มาคอย
เดี๋ยวสิพยายามเบิ่งว่า โอ้วิโก้มาพี่น้อง
รถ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 มา
นี่นี่คือสิมา
โอ้ บุไรบุไร
ไปไปวิโก้มาเลย นี่ยิ่งข่าวว่าของนี่นักพี่น้อง มายามมึงก่อนเซ่
นักลีขอ
อย่าโยมเขาว่านักพี่น้องปลายังปลายัง โอ้พี่น้องได้หลายดีเบิ่ง เออโอเคโอเค หลายหลายหลายปลาลีกพี่โก้เขาเนี่ย มาพี่น้องมามาเบิ่งของนี่โอ้
โอ้ได้
ได้หลายแท้พี่น้อง
สิบตรวจมึงว่าของน้ำมือคนนี่
เอาสิมาเบิ่งเนาะว่าเขายอที่หนึ่งนี่มันสิได้หลายบ่
เอาไปลัดเอาเลย ตายฮะ
อ๋อ เด้นี่เกิบนี่
เอาให้เบ้นะฮะ
ปลายังหน่อย
ปลารถ
ปลารถบ่ โอเคปลารถเนาะ มามาเบิ่งเขาย่อว่ามันสิได้บ่ โอ้ ได้ทีละโตสองโตพี่น้อง
เขาอาบน้ำ เขาน้ำ
ปลาลายพวกเจ้าเดี๋ยวให้เบิ่ง
เฮ้ยดองแล้วพี่น้อง สองตัวพี่น้องสองตัว